Tier ผมสูงที่สุด tier ผมสูงที่สุดใน Freedom ใน 1.0 แล้วนะ เรื่องอาวุธอะ คือ tier น่าจะไม่แพ้ใครอะสูงสูงตันอะตันทุกอาวุธอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้าง แต่ว่ามาเชอะแลกมาได้แล้ว มาเชคือเป็นมาเชม่วง มาเชม่วง แต่ว่าถ้าในกฎมันเขียนมาตั้งแต่ทีแรกแล้วเราไม่ได้อ่านให้มันละเอียดเราก็ซวยเหมือนกันนะ เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ ถ้าเราอ่านไม่ละเอียด ตั้งแต่เขาบอกมาตั้งแต่ ตอนแรกแล้ว ผมจะยกเลิกสกรีนยังไงอะ เฮ้ยผมจะยกเลิกสกรีนยังไงวะแชท เอานี้ อ่ะ ไม้ ไอ้เหี้ยกูโดนเกียร์นี่สัส โอ้โหได้แค่มีด <laughs> อ๋อไม้เราไม่ได้แต่ว่ามีดอะเราได้น้องเห็นไหม มีดเราได้ แต่ไม้เราไม่ได้เว้ยอันเดียว ถือว่าไม่แรงไม่แพงเท่าไหร่ แต่แดงอะในเมื่อกูมา สูงสุดม่วงแล้วนะแต่แดงอะกูได้ปะ ตั๋วกูหมดยังอะต้องดูว่าตั๋วผมหมดยัง อะตั๋วผมมาหมดยัง อะแสดงว่าผมยังมีตั๋วมีด อันนี้มีดบูเหรอมีดบูเหรอ IV แสดงว่ามีดเราอะได้ มีดเราสามารถทำได้เป็น IV แล้วก็สนับเราทำได้แล้วก็ปืน3เหรอเราได้ปืน3เองเหรอ ปืนเราไม่ได้ม่วงเหรอวะ เดี๋ยวผมคำนวณให้แป๊บนึงนะอ่ะอ๋อไม่ได้ไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย คนที่มาจากเซิร์ฟ 1.0 นะครับเซิร์ฟ 1.0 นะคนที่มาจากเซิร์ฟ 1.0 อาวุธสูงสุดที่คุณจะได้นะครับจะมีอะไรบ้าง มีมีด จะเป็นขั้นสูงสุดนะครับสนับจะเป็นขั้นสูงสุด นะครับแล้วก็มาเช จะเป็นขั้นสูงสุดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าจะมีไม้ กับปืนที่จะไม่ได้ขั้นสูงสุด ผมเนี่ยมาจากคือจริงๆอ่ะผมมันมีของสองเซิร์ฟ ถ้าผมมาจาก Freedom ผมก็จะได้ครบปะใช่ปะ ผมก็จะได้ครบ ตอนนี้มีดผมสามารถแลกได้อีกหนึ่งชิ้น กูมีมีดสองชิ้นผมแลกได้มีดอีกหนึ่งชิ้นแต่ไม่รู้ว่าไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูไปถามเอ็กให้ เอ็ก เอ็ก
หืม
พี่ถามอะไรหน่อยเด
มา
เซิร์ฟ Freedom เนี่ยใช่ไหม Freedom สมมติถ้าพี่ trade ของมาจาก Freedom แล้ว Freedom พี่อาวุธสูงสุดทุกชิ้นเลยถ้ากลับมาอยู่ที่เนี่ยพี่จะได้แดง ทุกชิ้นเลยไหม
อืมน่าจะนะ
แดงทุกชิ้นใช่ไหม
ใช่
แต่ทีเนี้ยของ1.0 tier สูงสุดหมดเลยจะ มีมีดจะมีสนับจะมีมาเช สามชิ้นที่จะเป็นแดงแต่ไม้จะเป็นเหลือง ถูกต้องปะไม้จะเป็นเหลืองกับปืนเลเวล3
ใช่ ไม่ปืนเวลสี่ก็มี
ฮะปืนเลเวล4
แต่มัน MK2 ไง
อ๋อแต่อ๋ออะ เลเวล4ได้เหรอทำไมมันไม่เห็นมีปืนอยู่ในของกูเลยเพราะว่าใน 1.0 กูอะปืนสูงสุดเลยนะ
มันมี MK2 ด้วยนะ
MK2 กูไม่มีนะ กูได้รีเวอร์เลเวล3เองเนี่ยตอนนี้มันอัปเดตมา MK2 ยัง
1.0มันมี MK2 ตั้งนานแล้วนี่
อ่ะแล้วทำไมในนี้กูไม่มี MK2 วะ เนี่ยมึงดูในทีมพี่เดชทำไมพี่ไม่มี MK2 อะ
ไม่มีปืนมันถูกเปลี่ยนเป็นเลเวลสี่หมดสูงสุดอะ
อ่ะก็คือมาจาก 1.0 MK2 ก็จะได้3
พูดง่าย MK2 MK2 อ่ะจะได้สี่
เอาแล้วทำไม 1.0 กูไม่มี
แต่
MK2 อะ
MK2 มันน่าจะบวก3ถึงบวก5นี่แหละถึงจะได้เลเวลสี่
เอาแล้ว 1.0 กูอาวุธไม่สูงเหรอ อ๋อกูยังไม่ได้ขึ้น อ๋อฮะ ก็คืออ๋อ โอเค อ้าวแล้วทีนี้คนที่สมมติใช่ป่ะเขามีสองอยู่เขามีของอยู่สองเซิร์ฟอย่างเงี้ย เขาจะได้เศษอาวุธสองเซิร์ฟป่ะ
อืม อืมได้เซิร์ฟเดียว เลือกแค่เซิร์ฟเดียวเท่านั้นว่าจะเอาของเซิร์ฟไหนมา
อ่าฮะ
ส่วนมากเขาก็จะเลือกอาวุธที่ tier สูงสุดที่คุ้มสุดมานั่นแหละ
แล้วทำไมกูเลือก1.0นะ
อ้าวจะไปรู้เหรอ Freedom ก็ตันหมดแล้วนี่น่าจะ nerf แหละมั้ง nerf ตัวเองแหละ
กูโดนแชทหลอกไอ้เหี้ยแม่งเย็ดแม่กูโดนแชทหลอกไว้วันนั้นตอนที่เลือกเซอร์เลือกอ่ะไอ้เหี้ยแชทบอกว่าพี่1.0พี่1.0พี่1.0ไอ้ควายเอ้ยแม่งโง่ไอ้เหี้ยแล้วก็มาทำให้กูโง่ตามมึงอีกไอ้สัตว์ มันน่าจะเรื่องสูงสุดแต่ละเซิร์ฟแต่ใช่มันเรื่องสูงสุดแต่ละเซิร์ฟได้แต่เขาให้เลือกแค่ครั้งเดียวไงแต่ผมอะยังไม่ได้เลือกนะตอนเนี้ยผมสามารถไม่ได้เลือกไม่เลือกก็ได้แต่ว่า คือตอนนั้นแชทบอกว่า1.0นะคุ้มกว่าเพราะพี่อาวุธเยอะสุด อาวุธเยอะกว่า ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกวนส้นตีนเลย แชทแม่งโคตรเลือนเลยไอ้เหี้ย หลอกกูได้สัตว์ ไม่มันคราฟได้เพราะว่าผมมีนี่ไงผมมีไอ้ coming soon เนี่ยมันคือหน้ากากแกล้งนี่ไง เนี่ยมันคือเมนูนี้มันเลยมี มันคือแอดมินไง อะไรเฉย
พี่น่าจะบั๊กอยู่คนละ world นะเพราะว่าผมอยู่สภากันแล้วไม่เห็นเมื่อกี้
เอาเหรอต้องทำไงออกเข้าใหม่เหรอ
น่าตมเลยพี่
โอเค ไอ้เหี้ยกูโดนแชทเกลียนไอ้เหี้ยเฉย
ปกติพี่ไม่ลงเชื่อไง เดี๋ยวบอกให้นะเลข158
ขวยงอมว่ะ งอมจัดไอ้เหี้ย